ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมหรั่งรอบโลกนะครับ มาที่ปางช้างแม่แตงนะครับ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมกับ ช้างนะครับเป็นกิจกรรมซึ่งยอดฮิตนะครับสำหรับคนที่มาอำเภอแม่แตงนะครับ ซึ่งกิจกรรมที่มาปางช้างแม่แตงนะครับ เลี้ยงช้าง นั่งเกวียน นั่งช้างนะครับ แล้วก็มีตอนนี้เขามีโครงการฮักช้างนะครับ ก็คือเป็นโครงการนะครับ ซึ่งมีหลาย ๆ อย่างนะครับ มีทั้งการให้ความรู้เรื่องช้างนะครับมี อาบน้ำช้างให้อาหารช้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้กิจกรรมแรกที่เราจะทำก็คือ ลงไปอาบน้ำให้ช้างครับ สำหรับการมาที่อำเภอแม่แตงนี่นะครับเริ่มแรกก็นั่งเกวียนนะครับวัวเทียมเกวียนนะครับ เมื่อกี้ผมก็นั่งมาแล้วนะครับ ก็นั่งวัวเทียมเกวียนแล้วก็ มา ที่ปางช้างแม่แตงนะครับ ซึ่งเขาจะมีโครงการฮักช้างนะครับ โครงการฮักช้างก็คือมีหลายอย่างนะครับ เริ่มตั้งแต่ อาบน้ำให้ช้างนะครับ ซึ่งอาบน้ำให้ช้างนี่ก็มี เริ่มตั้งแต่นะครับ การทุบ นะครับสะบ้านะครับเครือสะบ้านะครับซึ่งผมก็ทุบมาแล้วเนี่ยครับคือเครือสะบ้าเหมือนเป็นสบู่ช้างนั่นเองนะครับเพราะทุบแล้วเครือ คุณสมบัติของเครือสะบ้านะครับ ก็จะมีเมือกมีคล้ายๆฟองสบู่นะครับ ก็จะไปเลี้ยง ไปขัดตัวให้ช้างนะครับนี่ครับ ก็ทางควานช้างก็เตรียมช้างลงไป ในลำน้ำแม่แตงนะครับ ซึ่งเป็นแม่น้ำ ที่ไหลมาในผ่านอำเภอแม่แตงนะครับ มาจาก น่าจะมาจาก แม่ฮ่องสอนอะไรประมาณนั้นนะครับ ต้นน้ำแต่ว่า ผ่านตรงอำเภอแม่แตงก็เรียกว่าแม่น้ำแม่แตงนะครับ
อุ้ยไม่ได้เปลี่ยนรองเท้ามา
นะครับ ก็ ทางควานช้างก็พาช้างลงไปในน้ำลำน้ำแม่แตงนะครับ ส่วนนักท่องเที่ยวนะครับ ก็เตรียมที่จะอาบน้ำให้ช้างนะครับ ครับการมาที่แม่แตงนะครับ ก็มีกิจกรรมหลายอย่างนะครับ เริ่มอย่างที่ผมบอกแล้วครับ นั่งวัวเทียมเกวียนนะครับ ขี่ช้างเข้าป่านะครับ แล้วล่องแก่ง ล่องแพไม้ไผ่นะครับ เป็นกิจกรรม ซึ่งถือว่าลำน้ำแม่แตงแห่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นลำน้ำที่เป็นที่ล่องแก่งยอดฮิตนะครับ ระดับเอเชียเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ นะครับ รู้สึกว่าช้างก็อยากอาบน้ำนะครับ ลงไปก็ นอนให้ขัดตัวเลยนะครับก็เรียกว่าอาบน้ำให้ช้างหรือสปาช้างนะครับ
ฉันก็ใช้รองเท้าของตัวเอง
นี่ครับ
โอ้ยนั่นไงมันมีฟองจริงด้วย
เดี๋ยวผมก็จะลงไป ขัด ตัวช้างนะครับ
แต่ลงไปงั้นลึกแน่เลยอ่ะตรงนั้นต้องลึกแน่
ตรงนั้นลึกไหมครับ
พี่ตรงนั้นลึกไหมอ่ะ
ตรงนั้นน่ะ
ตรงนั้นลึกไหม
ช้างมันนอนครับไม่ลึกครับ ครับ คือ สำหรับช้างนะครับการได้มาอาบน้ำนี่ก็เป็นสิ่งที่โปรดปรานของเขานะครับ
เฮ้ย เหมือนคนบ้า
นะครับ
ตัวนี้ไม่นอนอ่ะตัวนี้ไม่นอน
เดี๋ยวครับท่านครับท่านครับท่านครับ ท่านครับ เดี๋ยวให้ท่านเขายืนฝั่งนู้นก็ได้นะครับแล้วหันหน้ามาทางนี้จะได้ เดี๋ยว
ครับ ครับตอนนี้ครับพี่แดงกำลังอาบน้ำให้ช้างครับสปาให้ช้างอยู่นะครับครับ
เพราะว่าอยู่ที่บ้านก็อาบให้
ครับ
แต่คนละแบบฮะ
ตอนอยู่ที่บ้านก็อาบน้ำให้ช้าง
ครับ
ครับ
แต่ช้างคนละอย่าง
ครับ
แต่นี่ช้างของจริงนะฮะ
ครับตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะไปอาบน้ำให้ช้างนะครับก็เดี๋ยวนี่ครับนี่ครับคือเครือสบ้านะครับซึ่งทุบแล้วจะมีคุณสมบัติพิเศษนะครับในการ มีเมือกมีอะไรทำ เป็นสบู่ของช้างนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมจะขูดนี่ครับถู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 ไปนะครับ ช้างก็จะมีความเพลิดเพลินในอารมณ์นะครับ
ขอมาอยู่ตรงนี้ครับ ท่านครับ
นี่ครับสนุกหนานครับนักท่องเที่ยวก็ได้อาบน้ำช้าง นะครับ
มันจะลุกเหรอมันลุกครับ
เออ
ถ้าเราอยู่ข้างโน้นตีนมันอยู่ข้างโน้นถ้ามันลุกผมเหยียบ
ดีครับดีครับ อาบอยู่ด้านนี้นี่
อยู่ตรงนี้นะครับ
โน่นด้านนู้น
นี่ครับกิจกรรม ฮักช้างนะครับก็หนึ่งในกิจกรรมฮักช้างก็คือเนี่ยครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอาบน้ำช้างครับ นี่ครับ
แล้วไม่ได้อาบเลยนะมาเร็ว
กินไม่ได้ครับ กินไม่ได้ครับน้องอันนี้กินไม่ได้เขาไว้อาบอย่างเดียวนะครับ น้องเขาจะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวค่อยกิน อยากจะกินจริงๆใช่ไหมฮะโอเคเดี๋ยวจะป้อนให้นะครับ
อาพ่นที เจ๊ก
นี่ช้างอยากจะกินนะครับ นี่ครับมีช้างพ่นน้ำได้ด้วยนะครับ
มา ช้างอาบน้ำ
ช้างอาบน้ำให้คนนะครับ
ครับเนี่ยช้างอาบน้ำครับช้างอาบน้ำครับ
นี่ครับเดี๋ยวผมจะป้อนนี่ครับน้องเขาก็อยากจะกินแล้วครับ นะฮะ กินแล้วครับกินสบู่ของตัวเองเข้าไปแล้วครับ อันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวจะไม่มีอาบน้ำนะครับนี่ก็คือกรรม ดุกหนานของนักท่องเที่ยวนะครับ ผม
โอ้
นะครับ
มาเลย
ใครที่มาอำเภอแม่แตงนะครับอย่าลืมนะครับ
เลยครับไปเลยครับ
เรื่อง กิจกรรมในการ เล่นกับช้างอาบน้ำให้ช้างนะครับนี่ครับลำน้ำแม่แตงนะครับ นอกจาก ล่องแก่งแล้วนะครับก็นี่แหละครับ ไฮไลท์ของการท่องเที่ยวที่นี้ก็คือ กิจกรรมเกี่ยวกับช้างนะครับหรือที่นี้ก็เรียกว่าโปรเจกต์ฮักช้างนะครับนี่ครับตอนนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ปางช้างและ ช้างที่แม่แตงแห่งนี้นะครับสำหรับช้างที่อำเภอแม่แตงแห่งนี้นะครับน่าจะเยอะเมื่อกี้ ถามเจ้าของปางนะครับบอกว่าอำเภอแม่แตงนะครับถึงว่าจะเป็นอำเภอเล็กๆแต่ว่าน่าจะมีช้างเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับเยอะกว่าที่จังหวัดสุรินทร์อีกนะครับซึ่งมีช้างอยู่ประมาณทั้งอำเภอนี้600กว่าเชือก ก็คือแบ่งเป็นปางเล็กปางน้อยปางใหญ่นะครับประมาณ30กว่าปางนะครับ ซึ่ง ค่าใช้จ่ายในการดูแลช้างแต่ละตัวเนี่ยก็พอสมควรนะครับเพราะว่าช้างตัวหนึ่งนะครับก็จะกินอาหาร 10% ของน้ำหนักตัวนะครับอย่างช้างทั่วไปก็น้ำหนักตัว3ตันนะครับก็จะกิน อาหารประมาณ200-300 กิโลกรัมนะครับอย่างตอนนี้นะครับนักท่องเที่ยวเขาก็กำลังให้อาหารช้างอยู่นะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับก็เป็นภาระที่หนักสำหรับเจ้าของปางช้างนะครับซึ่งเมื่อกี้นี้คุยกับเจ้าของปางโดยเฉพาะในช่วงโควิดนะครับซึ่ง ปางช้างแม่แตงแห่งนี้นะจะใช้งบประมาณในการดูแลช้างซึ่งมีทั้งหมด61 67 เชือกนะครับ ปางช้างแม่แตงแห่งนี้นะครับก็ประมาณ2ก็เรียกว่าใช้เดือนหนึ่งใช้ประมาณ2ล้านบาทนะครับแต่ว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็ปางช้างต้องปิดนะครับ แต่ว่าช่วงที่เปิดมาช่วงเดือนนี้เนี่ยก็เริ่มมีรายได้เข้ามาแต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอนะครับก็จะได้อยู่ประมาณเดือนละ ประมาณ 7-8 แสนนะครับซึ่งยังไม่เพียงพอนะครับตอนนี้ก็ อาศัยนักท่องเที่ยว เข้ามานะครับ ซึ่งทางปางช้างแม่แตงแห่งนี้ซึ่งมีโครงการฮักช้างนะครับก็จะเนี่ยครับมีเริ่ม เมื่อกี้นี้ผมไปอาบน้ำช้างมาแล้วตอนนี้ก็คือให้อาหารช้างนะครับ นี่ฮะ นักท่องเที่ยวกำลังให้อาหารช้าง ซึ่งก็มีจากทั้งให้ ทำดินโป่งนะครับให้ แล้วก็อาหารที่โปรดปรานของช้างก็คือกล้วยอ้อยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่อาหารหลักนะครับควานช้างบอกเป็นน่าจะเป็นขนมหวานหรือขนมกรุบกรอบมากกว่านะครับ อาหารหลักของช้างนะครับ น่าจะเป็นพวกหญ้านะครับ ซึ่งที่นี้ก็จะปลูกหญ้า ซีเปียข้าวโพดนะครับ ซึ่งให้ชาวบ้านปลูกแล้วก็ซื้อมาจากชาวบ้านนะครับ ส่วนพวกกล้วยพวกอ้อยก็เป็นเหมือนกับเป็นของหวานของช้างนะครับ
ที่หลังคะเนี่ยค่ะ
ครับ นี่ครับ
เรามาให้อาหารช้างกันนะคะ
ครับ
หลังจากที่เราไปอาบน้ำช้างมาแล้ว ตอนนี้เราต้องไปล้างตัวก่อนเพราะเราเปียกไปแล้วครึ่งตัวค่ะ
ครับล้างตัวก่อนแล้วก็ไปทำอาหารมาให้ช้างด้วยนะครับ ครับนั่นนะครับ นักท่องเที่ยวก็ เตรียมนะครับ ไปทำกิจกรรมจากหลังจากที่อาบน้ำให้ช้าง กิจกรรมต่อไปก็คือทำยาให้ช้างนะครับ ซึ่งที่นี้เขาก็จะมีคลินิกเขาเรียกว่าคลินิก ของคลินิกสำหรับ ดูแลช้างนะครับ นอกจากดูแลช้างแห่งนี้นะครับ คลินิกที่ ปางช้างแม่แตงแห่งนี้ยังนะครับยังจะดูแลช้างของชาวบ้านทั่วๆไปช้างของปางช้างอื่นนะครับ ซึ่งมีปัญหานะครับ เกิดเจ็บป่วยขึ้นมาก็สามารถที่จะนำมารักษาที่คลินิกแห่งนี้ได้นะครับ คลินิกในปางช้าง แม่แตงแห่งนี้นะครับ นี่ครับ รอบๆนะครับ นักท่องเที่ยวก็หนุกหนานตรงนี้นะครับสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับ มีคนดังๆนะครับ มีกิจกรรมที่มาทำกิจกรรมกับช้างที่นี้นะครับ ตลอดนะครับ ถ้าไม่ติดโควิดนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ เข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ นี่ฮะ เพราะว่าช้างหลังจากที่รัฐบาลมีนโยบายปิดป่าช้างก็ตกงานนะครับก็จะไปลากซุงจะไปทำอะไรก็ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นการดูแลช้างก็เนี่ยครับต้องมาทำกิจกรรมตรงนี้นะครับ กิจกรรมก็ควบคู่ไปความบันเทิงเขาเรียกว่า edutainment นะครับ คือให้ช้างได้ เพลิดเพลินอย่างเดินช้างช้างเดินเข้าป่าอย่างเงี้ยก็เป็นการ ช้างต้องออกกำลังกายตลอดเวลานะครับ อย่างช้างอาบน้ำก็เพื่อคลายเครียดของช้างนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ ให้นักท่องเที่ยวได้ทำและช้างก็ได้เป็นการพักผ่อนไปในตัวด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางปางช้าง แม่แตงนะครับ ปกติเนี่ยก็จะคิดรายหัวอยู่สำหรับกิจกรรมมาทำกิจกรรมกับช้างนะครับ 1,700 บาทนะครับ ช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ก็อยู่ที่ ประมาณ 700-800 บาทนะครับ ซึ่งมีตรงนี้นะครับ นักท่องเที่ยวท่านใดที่สนใจก็สามารถที่ติดต่อมานะครับ หรือผ่านมาทางอำเภอแม่แตงนะครับ กิจกรรม เกี่ยวกับช้างนะครับ นอกจากล่องแก่งล่องแพเสร็จแล้วก็นี่แหละครับ ไฮไลท์ของอำเภอเลย ก็คือ กิจกรรมเกี่ยวกับช้างนะครับมาครับมาที่นี้นะครับฮักช้างที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับผม